ดับมือปืนชื่อดัง ก่อคดียิงเหี้ยมนับสิบราย สองมือฆ่าไว้กระเตาะ ควบรถเครื่องไล่ขยี้ถึงบ้าน ร่ายเพลงปืนบรรเลงกระหน่ำกลางวงเล่า เพ่นหนีตายเข้าป่า ไม่พ้นเงาเพชฌฆาต รัวอาก้าพรุนทั้งตัว จบชีวิตชั่วอนาถ ตำรวจเผย งานนี้ไม่ต้องเหนื่อย ต้องการตัวพอดี หลังจากที่พลเอกประจวบ สุนทรางกูล ขึ้นนั่งเป็นรัฐมนตรีมหาดไทย และประกาศนโยบายปราบปรามอาวุธสงครามให้สิ้นซาก กรมตำรวจก็สนองนโยบายอย่างรีบด่วน มีการจับอาวุธสงครามกันหลายแห่ง แต่ที่จังหวัดระยองกลับไม่เป็นอย่างนั้น กลับมีคดีฆ่ากันตายด้วยอาวุธสงครามเพิ่มขึ้น เหมือนท้าทายรัฐมนตรีคนใหม่หรืออย่างไรก็ไม่ทราบได้ แต่ช่วงเดือนสิงหาคม ต่อเดือนกันยายน ปี 2529 ระยะเวลาเพียงไม่กี่เดือน ที่จังหวัดระยองก็เกิดการฆ่ากันด้วยอาวุธสงครามถึง4รายซ้อน ไม่นับคดีที่ใช้อาวุธอย่างอื่น นับเป็นสถิติที่น่าตกใจไม่ใช่น้อย ระยอง จังหวัดชายทะเลด้านตะวันออก ซึ่งเดิมเป็นจังหวัดที่น่าท่องเที่ยวจังหวัดหนึ่ง มีสถานที่ท่องเที่ยวหลายแห่ง นอกจากนั้นยังมีผลไม้ที่นิยม คือเงาะและทุเรียน แต่ปัจจุบัน ระยองไม่ได้ศิวิไลอย่างที่ว่าเสียแล้ว เพราะในระยองเต็มไปด้วยอิทธิพลของเหล่าร้าย ที่มีอาวุธร้ายแรงเป็นกำลังในการเข่นฆ่าซึ่งกันและกัน จนทำให้ชาวระยองต้องนอนผวาแทบทุกคืน นอกจากนี้ในเมืองระยองยังเต็มไปด้วยมิจฉาชีพ ว่ากันว่าในวันหนึ่ง ในตลาดระยองจะมีรถจักรยาน หรือรถจักรยานยนต์หาย โดยเฉลี่ยวันละไม่ต่ำกว่า 3-4 คัน นับเป็นสถิติที่น่าตกใจไม่ใช่น้อยสำหรับเจ้าหน้าที่ตำรวจเมืองระยอง ทีนี้เรามาว่ากันถึงเหตุการณ์ ในวันที่ 5 กันยายน 2529 เวลาประมาณ 17 นาฬิกา ที่บ้านเลขที่ 162/2 หมู่ 6 ตำบลตะพง อำเภอเมือง จังหวัดระยอง ซึ่งเป็นบ้านของนายวิชา หรือติ๊ด เกตจันทร์ หนุ่มใหญ่อายุ 38 ปี อาศัยอยู่กับนางวันเพ็ญ เกตจันทร์ อายุ 33 ปี และนางสงัด เกตจันทร์ มารดาอายุ 60 ปี เนื่องจากขณะนั้นแดดร่มลมตก ลมพัดกำลังสบาย นายวิชาหรือติ๊ด เลยถือโอกาสตั้งกงสุราที่ริมบ่อน้ำหลังบ้าน หลังจากที่ออกไปประกอบอาชีพขับรถ10 ล้อ ที่บริษัทอำนวยพร ตำบลประตง อำเภอโป่งน้ำร้อน จังหวัดจันทบุรี และเพิ่งกลับมาที่บ้านพักหลังดังกล่าวไม่กี่วัน โดยมีภรรยา คือนางวันเพ็ญนั่งเป็นเพื่อนคุยอยู่ด้วยความเป็นสุข อันเป็นธรรมดาของผัวเมียที่ต้องจากกันไปทำงานหลายวัน แล้วกลับมาพบกัน เมื่อนายวิชาหรือติ๊ด นั่งดื่มเหล้าไปได้สักครู่ นางสงัดมารดาก็เข้ามาคุยด้วย เป็นไงวะไอ้ติ๊ด มึงหายหน้าไปทำงานที่ไหนมา นางสงัดกล่าวถามลูกชาย ผมไปอยู่ที่ปุ่งน้ำร้อนจันทบุรีครับแม่ ขับรถ10 ล้ออยู่ อยู่บ้านดีๆไม่ชอบต้องหนีไปอยู่ที่อื่น นางสงัดพูดขึ้นเป็นเชิงต่อว่า ในว่าในติ๊ดทำเรื่องจนต้องหนีจากบ้านไปอยู่ที่อื่นซึ่งนายวิชาก็ไม่กล่าวตอบประการใด คงดื่มไปเรื่อยๆสักครู่ นางสงัดก็ขอตัวเข้าบ้านก่อนพอนางสงัดเดินไปถึงหน้าบ้านพอดีขณะนั้นรถจักรยานยนต์ยี่ห้อซูซูกิรุ่น JC 100 สีเหลืองเปลือกมังคุด ไม่มีหมายเลขทะเบียนคันหนึ่งก็วิ่งผ่านหน้าบ้าน แล้วย้อนกลับมาจอดที่หน้าบ้านโดยมีชายสองคนนั่งซ้อนท้ายกันมา โดยคนขับรถเป็นหนุ่มกระต่ออายุ 18 ปี สูงประมาณ 160 เซนติเมตรใบหน้ายาวผิวเนื้อดำแดงตัดผมรองทรงสั้นกันปลายส่วนอีกคนที่นั่งซ้อนท้ายหน้าตาเหี้ยมเกรียมตัดผมรองทรงสั้นเช่นกันสวมเสื้อผ้าด้วยชุดวอร์มสีดำสนิทภายในสวมเสื้อยืดสีขาวขลิบเลือดหมูคล้ายเสื้อยืดตำรวจสวมหมวกจ็อกกี้สีขาวและสวมแว่นตาเรแบนสีดำปิดบังดวงตาไว้ เมื่อรถจอดสนิทชายคนขับก็หยิบปืนพกไม่ทราบขนาดออกจากชายเสื้อมาถือไว้ นางสงัดเมื่อเห็นดังนั้นก็ตกใจ รีบวิ่งออกไปหลังบ้าน ทางที่นายวิชานั่งดื่มเหล้ากันอยู่พร้อมทั้งตะโกนเปิดทางไปว่าไอ้ติ๊ดโว้ยไม่รู้ใครมาหน้าบ้านต้องมายิงมึงแน่เลยในจังหวะเดียวกันนั่นเองชายชุดวอร์มสีดำซึ่งวิ่งตามนางสงัดมาก็ยกปืนอาก้ายิงไปยังนายวิชาหรือติ๊ดทันทีหนึ่งนัด เปรี้ยงเสียงปืนดังเกิกก้องเดชะบุญไม่ถูกผู้ใด นายวิชาเมื่อเห็นดังนั้นก็รู้ด้วยสัญชาตญาณว่าภัยจะมาถึงตัวแน่จึงรีบเพ่นผลุงวิ่งออกไปกลางทุ่งนาหลังบ้านทันทีมือปืนไม่ยอมลดละสาดกระสุนเข้าใส่นายวิชาอีกชุดเปรี้ยงกระสุนมรณะเข้าซ้ายและขวาของนายวิชาจนล้มลงมือปืนเดินเข้าไปหาเหยื่ออย่างใจเย็นไม่ใหญ่ที่นายวิชาจะร้องขอชีวิตก็ไม่ฟังเสียงจ่อปืนอาก้าเข้าหาเหยื่อเสียงจากยมทูตจากนรกอเวจีดังขึ้นอีก ไม่ต้องรอดูว่าตายหรือไม่ เจ้าวายร้าย วิ่งขึ้นรถมอเตอร์ไซค์หลบหนีไปอย่างใจเย็นฝ่ายนางวันเพ็ญขณะที่มือปืนไล่ตามนายวิชาสามีไปนั้นนางถือโอกาสวิ่งออกไปหน้าบ้านแต่พบมือปืนอีกคนหนึ่งที่รถแล้วขู่ให้นางวันเพ็ญหลบเข้าไปหมกตัวอยู่ภายในบ้าน สักครู่จึงออกไปดูสามี ต่อมาเมื่อเวลาประมาณ 18:30 น.ขณะที่ร้อยตำรวจโทพนมเจริญพรร้อยเวรสถานีตำรวจภูธร อำเภอเมืองจังหวัดระยองกำลังเข้าเวรปฏิบัติหน้าที่ราชการเมืองอยู่ ได้มีนายเสงี่ยมโคแก้วเข้าแจ้งความว่ามีเหตุฆ่ากันตายร้อยเวรหนุ่มซักถามรายละเอียดจนเข้าใจเรียบร้อยแล้วจึงรายงานให้ผู้บังคับบัญชาทราบแล้วจึงพร้อมด้วย พันตำรวจโทอนันต์รักมิตรสารวัตรใหญ่พันตำรวจโทศักดารมยบุรุษสารวัตรสอบสวนพันตำรวจตรีสุเนศพรหมโลกสารวัตรปราบปรามและเจ้าหน้าที่ตำรวจอีกจำนวนหนึ่ง ไปถึงที่เกิดเหตุพบศพนายวิชานอนหงายอยู่กลางทุ่งนาหลังบ้านตนเองและพบบาดแผลถูกยิงด้วยอาวุธปืนอาก้าที่แขนซ้ายขวาศอกขวาคอหอยกลางหน้าอกเอวขวาตะโพกซ้ายหัวเข่าขวาขาขวาและขาซ้ายรวม10แห่งเป็นรูพรุนทั้งตัวมีเลือดนองเจิ่งแดงไปทั่วบริเวณที่เกิดเหตุ นอกจากนี้เจ้าหน้าที่ยังพบปลอกกระสุนปืนอาก้าตกอยู่จำนวน9ปลอกในที่เกิดเหตุด้วยต่อมา พันตำรวจโทศักดารมยบุรุษได้ทำการสอบสวนนางวันเพ็ญเกตจันทร์ภรรยาผู้ตายซึ่งนางวันเพ็ญให้การว่าตนไม่ทราบว่าสามีเคยมีเรื่องกับผู้ใดมาบ้างจึงไม่สามารถบอกสาเหตุได้ว่าสามีถูกยิงเพราะเหตุใดส่วนทางด้านเจ้าหน้าที่ตำรวจเปิดเผยถึงประเด็นที่นายวิชาถูกฆ่าครั้งนี้เพราะตัวนายวิชาเองเป็นมือปืนระดับพระกาฬคนหนึ่งเจ้าหน้าที่ตำรวจระยองกำลังติดตามล่าตัวอยู่เพราะเป็นมือปืนรับจ้างที่มีคดีติดตัวมากมายหลายท้องที่และได้หลบหนีไปอยู่ที่อื่น เมื่อกลับมาจึงมาถูกยิงเพื่อล้างแค้นดังกล่าว นี่แหละครับที่องค์สัมมาสัมพุทธเจ้าท่านว่าไว้ทุกขโตทุกขฐานังซึ่งแปลว่า ให้ทุกแก่ท่าน ทุกนั้นถึงตัว และนี่คือเรื่องจริงที่เกิดขึ้น ท้องที่สภ.เมืองระยอง เมื่อปี 2529 ขอขอบคุณ สำหรับการติดตามรับฟัง พบกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ